ไข่ลูกเวียดนาม ไข่ลูกน่ะมันแข็งกินไม่ได้
เอาไข่ลูกให้ท็อปลูกหนึ่งก็ได้
อะไร
ลูกเดียวลูกเดียวพอ
เอาอยู่นี้นี่ขอถ่ายหน่อย
3 ไม้ 50ค่ะ
3 ไม้ 50ท็อป
เอาวันนี้สามไม้ก็ได้แล้วไม่อยากกินแล้ว
เสียใจแล้วมึง
แล้วคือเราเคยกินแล้วตอนนั้นน่ะ
จ้าจ้าจ้า
นี่เพื่อน3 ไม้ ตอนนี้เรามาอยู่ที่นี่นะเพื่อนเพิ่มพูนขนมจีนนะคะเนาะ ธาตุพนมเพื่อนค่ะ เขาบอกว่าอร่อยมากเลยร้านนี้เนาะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในร้านนะคะเดี๋ยวรอไป จริงๆแล้วเนี่ย เห็นไหมเครื่องมันบีบสดๆเลยนะเพื่อนค่ะเครื่องเนี่ยดู ทำไม่ทันนะคะตอนนี้ดูเขาบีบสดๆเลยนะเพื่อนค่ะ บีบสดๆเลยเนี่ยเครื่องบีบสดเลยนะเพื่อนค่ะดู นี่เพื่อนเราได้มาเดี๋ยวเราจะไปเปิดดูนะเพื่อนค่ะได้มา ครึ่งโลค่ะเนาะ ตอนนี้ เดี๋ยวมารับลมหนาวชิวๆริมโขงกันนะเพื่อนค่ะเดี๋ยวเราไปดู จะมากินชาเขียวที่นี่นะเพื่อนค่ะข้ามเข้าไปนะคะเขียวแค่นี้เองเข้าไปในร้าน เดี๋ยวเรามาดูชาเขียวกัน ไอ อ่ะ ชาเขียวมัทฉะเย็น เป็นอยู่ภายในโรงแรมเพื่อนค่ะร้านน่านั่งมากเลยดู เดี๋ยวเรารอชาเขียวเนาะเสร็จแล้วเราก็จะไปเอานะคะ โอ้เราได้แล้ว บอด
นี่ปัญหาเยอะจริงๆเลย
เพื่อนอร่อยมากเลย เดี๋ยววันนี้เราจะมากินหมูกระทะนะเพื่อนค่ะเดี๋ยวตามไปดูร้านนะคะ เพื่อนเดี๋ยวเราจะเข้า เอากุ้งเหรอเอาอะไร เรากินหมู เราก็จะกินอะไรดี กุ้งแช่น้ำ
จอไม้มันโอเคกว่าก็จอไม้ไง
ต้องกินนี่ก่อนเลย ไม่ชอบตรงนี้เนี่ยถ้ามันมีสปาเกตตี้นะ บุฟเฟ่ต์นะเพื่อนนี่ เอาเยอะนะ หมดแล้วอ่ะ น้ำก่อนเลยเพื่อน วันนี้เรามากินหมูกระทะกันนะคะเพื่อนๆค่ะเนาะมากินที่ธาตุพนมค่ะบรรยากาศร้านดีมากเลยเพื่อนค่ะเรามากินวันนี้เรามากินกับแฟนแล้วก็น้องแฟนเนาะข้างใน เดี๋ยวเรามาเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่ง ดูบรรยากาศในร้านเพื่อนๆไกลมากเลย
แม่งโคตรหนาเลย เดี๋ยวจะไปเอาไหม
ไม่มีอะไร
อร่อยดิ แม่ง
น่ากินมากเลยหมาล่า อันนี้เป็นหมาล่าเนาะ เป็นชั้นๆเพื่อนคือ โอ้เราลืมเอาหัว ไปเอาผัก ดูเยอะมาก
ก็ไป
มา
อันนั้นน่ะอร่อย อร่อยอยู่
นี่หรอ อร่อย
ดูไม่ใช่ ใช่ป่ะ สาหร่ายอร่อยวะ สาหร่ายกุ้ง
จะสุก
สรุปไม่ได้แล้วเขาลืมแล้ว
อะไรเลยไม่ได้
นาจาไม่ต้องกินไข่ของแตม
ไม่ใช่อะไรหรอกแกล้งเลย
น้ำจิ้มตัวนี้อร่อย
เพราะว่าแตมบอก
อะไรอร่อย
พี่ว่าตัวนี้ตรงกลาง
1 2 3
ใช่ไหม เออน่ากินอ่ะมันคืออะไรวะ กินมือหมึก อะไร
หมูหมูกุ้ง
หมูหมึกกุ้ง หมูอุ่น ตุ๋นต้มนึ่ง
ผมอุ่นตุ๋นตุ๋นต้มต้มนึ่ง
หมู
นี่เสร็จแล้วเก่งมาก หมูตุ๋นตุ๋นต้มต้มนึ่ง
กับ
เขาพูดเป็นปะ
บ่เป็น หวย
เราไม่ได้จิ้มหมาล่า
ได้กินอยู่อันเดียวตอนนี้ น้ำจิ้มซีฟู้ด
ผัก ผักแต่มันกินผัก
น้ำจิ้มหมดแล้ว
น้ำจากโก ต้องเปลี่ยนน้ำ มีน้ำจิ้มเด็ดๆให้ลองน้ำจิ้มอร่อยไม่เกี่ยวได้ นาที
ข้าวโพดเนยเหรอ
อืมเอาน้ำปลาใส่ได้ไหม จะได้ไฟมันไม่มีเกลือไม่งั้นมัน